곳이었어요. 마음이 따뜻해지는 곳이었어요.
แต่ว่ากรุงเทพเนี่ยเป็นสถานที่ที่ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกอบอุ่นจิตใจขึ้นจริงๆ
감사합니다.
ขอบคุณ
<laughs> I know everybody know everything you do everywhere you go เขาต้องกลัวเราแน่เลยอ่ะ
어, 일단 너무 공원이 컸어요.
ใหญ่มากๆเลยครับสวน
와.
You see a little crocodile? Little crocodile.
어.
It's very dangerous. Be careful, okay?
어, no. Dangerous.
Dangerous. It's not cute at all.
아.
Little crocodile at สวนลุ
Oh my god, oh my god.
ม yeah.
Oh my god. 아.
Yeah, you have to be careful.
어. Dangerous.
กลัวมากเลยครับ
Yeah. เตือนเขาเพราะต่างชาติชอบเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย น่ารัก exotic เตือนเขาหน่อยเรากลัว
어. 아,
เย่
그, 근데 새소리 그런 것들이 너무 아름답고 좋았어요.
แต่ว่าผมได้ยินเสียงนกเยอะมากๆงดงามมากๆเลยครับชอบมาก
จิตใจคนเราที่คนหนึ่งเห็นอย่างหนึ่งกับคนหนึ่งเห็นอย่าง
씨, 표민선 씨.
เล่าให้เราฟังได้ไหมคะว่าฉากนี้คือยังไงคะ
아, <laughs> 어, 여자 중에 윤혜진이 택배를 하도 시켜서 이제 부르다 부르다 지쳐서 혼자 노래를 부르던 장면인데요.
ก็คือนางเอกในเรื่องนี้นะครับชื่อว่ายุนเฮจินเนี่ยเขาสั่งพัสดุมาเยอะมากๆเลยเรียกแล้วเรียกอีกเรียกจนเบื่อเลยก็เลยร้องมาเป็นเพลง
아, 뭐 재밌는 장면입니다.
ก็เป็นฉากที่สนุกสนานนะครับ
ปกติเป็นคนร้อง อาร์ แอนด์ บี เก่งไหมคะ เขาคงกลัวว่าจะให้ร้องค่ะ
Oh my god. <laughs> 저, 아, 노래를 부르면 긴장을 많이 해서
เวลาร้องเพลงเนี่ยผมจะตื่นเต้นมาก
อ๋อ
음, 잘 안 부릅니다.
ๆก็เลยไม่ค่อยร้องเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
실수를 많이 해요.
เพราะว่าทำพลาดบ่อย
아, 아까, 아까도 여기 이거 인이어 빠져가지고
เมื่อกี้ก็ in-ear หลุดไปด้วย
노래 부르는데 막 불안한 거야. 안 들려서.
ตอนร้องเพลงไปก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงในหู
그래가지고
เขาทำได้ดีไหม
아, 감사합니다.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ผมก็
아, 물론 지금도 느끼고 있지만
ที่จริงแล้วตอนนี้ก็รู้สึกอยู่นะคะ
어, 어, <laughs> 아, 사실 처음 태국을 방문했을 때
ตอนที่มาเมืองไทยครั้งแรกเนี่ย
만나시는 분마다
ไม่ว่าจะเจอใครก็ตาม
홍반장?
หัวหน้าวงหรือเปล่าหัวหน้าวงหรือ เปล่า
너무 놀랬고
ผมตกใจมากๆ
너무 감사했어요.
แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
เนี่ยอย่างน้อย โอเคโอเค
오케이.
งั้นต้องเริ่มถามกันว่า
<clears throat>
พูดไทยพอได้ไหมคะ
아, ขอบคุณครับ
อ้าว
รักนะครับ 어, 뭐, 이 정도 알고 있습니다.
ก็รู้จักประมาณนี้นะครับ
คำแรกเมื่อกี้คือขอบคุณครับใช่ไหมคะ อีกทีนะคะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
Very Thai, very Thai.
Yes.
รัก เอ่อ รักนะครับ รักนะครับ
รักนะครับ
เออ
รักนะครับ
อ๋อเวลาเสียงต่ำเนี่ย ผู้หญิงไทยจะเป็นลมง่ายกว่า ใช่ไหมคะ พอเสียงต่ำเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขารักจริงเขารักจริงอย่างเงี้ยเนาะ รักนะครับ
아, รักนะครับ
เดี๋ยวเราสอน advance ไทยอีกคำหนึ่ง ถ้ามีคนถามว่าพูดไทยได้ไหม ให้ตอบว่าได้อยู่ พูดไทยได้ไหมคะ ได้อยู่
어? 나요.
เออ คุณลีนเห็นนางเอกใช่ไหมคะ ที่เขาเดินไปเรื่อยๆ คุณลีนเดินไปเลยนะ เดี๋ยวคุณคิมซอนโฮจะเดินตาม แล้วเขาจะถามคำที่ว่าชอกิโย right ชอกิโย right
저기요.
ชอกิโย
어, 저기요.
ชอกิโยพอเขาชอกิโยปุ๊บนะ เราหันไปเราพูดว่า ตามมาทำไมอะคะ หรือหรือว่าลีนจะพูดเกาหลีมีสอง choice โอปะแต่งบทเองอีกแล้วนะ พอเขาชอกิโยเราหันไปตามมาทำไมอะคะทางนี้นะ โอเค you ready
I'm ready.
น้ำเสียงต่างกันมากลีนโอเคนะ โอเคนะคะ
날 보는 네 눈빛이 꿈이라고 해도 좋을 만큼 그 모든 순간이 눈부셨다. 불안했던 나의 고된 삶에 한 줄기 빛처럼 다가와 날 웃게 해준 너. 어, 나는 너 하나로 충분해. 네가 없이 웃을 수 있을까?
모든 순간 함께.